รู้หรือไม่นาซาเคยส่งแมงกะพรุนไปอวกาศ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเรมจะพาไปรู้จักกับแมงกะพรุนสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่มีชีวิตอยู่บนโลกมากกว่า ห้าร้อย ล้านปี เพื่อนๆรู้ไหมว่านาซาเคยส่งแมงกะพรุนไปอวกาศมาแล้ว เพื่อค้นหาคำตอบว่า สภาวะเกือบไร้แรงโน้มถ่วง มีผลอย่างไรต่อสิ่งมีชีวิต เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันได้เลยใน ไทยพีบีเอส Science and Tech ค่ะ
Wow.